หรือเปล่าเอาไปใช้หรือเปล่าจิตเอาจิตใจ ไปบำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์นั้น เมื่อคิดจากไปขอจะได้ไหลหลงตั้งจิตจำนงจงใจไปในความ พิจารณาอย่างไร จึงจะได้ไป สวรรค์จึงจะไปนิพพาน ศีลมีแล้ว สมาธิมีแล้ว ปัญญา ก็จะเกิดขึ้น ถ้าศีลจะไม่มี สมาธิก็ไม่มี ปัญญาก็ไม่เกิด แค่การจะมาทานศีล ก็ต้องน้อมใจเชื่อผูกชะตาประสาทะความเชื่อความเลื่อมใส ให้มาก ความเชื่อความเลื่อมใสนั้นประพฤติปฏิบัติอย่างไรจึงเชื่อว่ามีความเชื่อความเลื่อมใส บำเพ็ญอย่างไรประพฤติอย่างไรจึงเชื่อว่าความเชื่อความเลื่อมใส ผู้ใกล้ผู้เมีย ผู้ศรัทธาภาษาทะความเชื่อความเลื่อมใส เชื่ออย่างไร เชื่อทรงพระพุทธเจ้าทรงห้าม เนี่ย ทำตามพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติทรงอนุญาตนั่นแหละ จึงเชื่อว่าผู้มีความเชื่อความเลื่อมใส ถ้าไม่ทำตามนั้นก็ถือว่า ไม่ปฏิบัติตาม คือว่าไม่เชื่อความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ ในพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ ถ้าไปทำตามถ้าทำตามจึงเชื่อว่ามีความเชื่อความเลื่อมใส จึงจะไปได้ พิจารณา กายของเรานี่แหละเอากายบูชาปฏิบัติบูชา ความเชื่อความเลื่อมใส การนั่งสมาธิ การนั่งภาวนาการทำวัดไหว้พระสวดมนต์ อันนี้ก็ถือว่าทำตามพระพุทธองค์ทรงอนุญาต ทางนั้นล่ะ เว้นท่านห้าม ท่านอนุญาต ว่า ของไม่ดีแล้ว ของดีหมดจดปราศจากมลทินทั้งหลายแล้วท่านจึงได้อนุญาตให้คนบำเพ็ญให้สัตว์โลกบำเพ็ญ ไว้ประพฤติปฏิบัติ เมื่อนั้น ศีลทุกข้อทุกบททุกคะแนน ท่านห้าม ไม่ให้ประพฤติปฏิบัติ ให้ผู้ความเชื่อความเลื่อมใส ผู้ศรัทธาภาษาพระ นี่ เลื่อมใสใน พระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงวางไว้ วันนี้ วิธีการสมาทานศีลแปด ต้องพูดความเชื่อความเลื่อมใสให้มากให้จริงๆจึงจะ เกิดมีศีลมีสมาธิเกิดปัญญา ถ้าไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสนั้น ศีลก็ไม่มี ต้องให้มีความสำนึกว่าทำยังไงจึงจะมีความเชื่อความเลื่อมใสน้อมถึง อะไรน้อมถึงพระพุทธองค์ทรงห้าม และทรงอนุญาต เท่านั้น ถ้าไม่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ก็ บำเพ็ญไปก็ ไม่รู้ ไม่มีความรู้สึกอะไร เพราะนั้นท่านต้องให้ศึกษา ธรรมะ มันไปศึกษาในทางอื่น ศึกษาแต่ตามความโลภความโกรธความหลง ศึกษาแต่ราคะโทสะโมหะ ศึกษาความโลภความโกรธความหลงอะไร สิ่งใด นั่น โลภอยากได้ อย่างนั้นอย่างนี้ มันถูก มันผิดหรือมันถูกให้มันรู้เท่าทัน สิ่งที่มันเกิดขึ้น นั่นแหละจึงจะเป็นอุปนิสัย จึงจะเป็นปัจจัย หากทำประพฤติปฏิบัติเอาของใครของมัน ใครจะเอาใครไม่ได้จะทำให้ใครไม่ได้ จะยกให้คนอื่นไม่ได้ ให้คนอื่นทำแทนยกให้ไม่ได้ ต้องทำเอง วันนี้ขอพระจะมาลงโบสถ์เอาใคร นานา ไปนะ ไปใครจะไป ไปน้ำมีกระไดตัว ไม่ได้ผ่านไปน้ำไปเก็บมังเมา ไปแล้วบ่ เก็บมังเมาไปน้ำรถ ไป3-4 คนก็ได้ประมาณ2 คนละ พูด วัดตะวันชีสว่าง เอารถไปขับเราไป เพราะนั้นก็เอารถ2 แถวล่ะไป ถ้าบอกชี้ประตูไปก็ดี ถ้าชี้ประตูไปยังบ่พอแล้วก็ หกล้อล่ะ ไปรถ พวกยูทำความสะอาดพวกพ่อยิ่งทำความสะอาดเก็บต้นเก็บนี้รักษา เดี๋ยววันที่5จะมาจากสว่างแดนดินนั่นแหละ วันที่6จะมาจากสมเด็จ ประมาณ5 โมง มาจากสมเด็จทำไม มาหลายดอกประมาณ50-60 คนอะไรกัน ประมาณนั้นแหละเฮ็ดแกงหน่อไม้ก็ดี พอมีเฮ็ดแกงหน่อไม้ก็มีน้ำมีท่ามีอะไร วันที่6มีอะไร จะเอาอะไรต้อนรับ ไอ้จะขี้มบ่ วันที่5ล่ะไอ้จะขี้มบ่ โอ้ เฮ็ดร้อนไปทางใดอย่างไรบ่เอิดบ่อยาก อันนี้สง การให้ทานการเฮ็ดไปทางไหน ก็บ่เอิดบ่อยาก การบำเพ็ญปฏิบัติการปฏิสันถาน อย่าว่าไม่สำคัญนะ เรายังมีความสำนึกอยู่หลาย ประมาณ10 ปีแล้วบอก ก็ต่ำกว่า10 ปีนี่แหละ สมัยนั้น เขาประชุม เจ้าวาด เจ้านาตำบลเจ้านาอำเภอ เจ้านาจังหวัด ประชุม ที่โคราช พระหลายร้อย หลายร้อยทั่วประเทศมาประชุม เจ้าฟ้าเจ้าคุณกรุงเทพ คิดถึงอยู่นี่ เราก็ เขายังทำไม เขาจึงรู้จักว่า เขายังรู้จักว่ารถเราไป บอกว่าจากนั้นเขาเอาไปยัดเข้าใต้ทุนศาลาว่าเทศรัฐก็เต็ม ข้างล่างศาลาก็เต็ม เต็มไปหมดเลย เราน่ะ มีพระมารับเอากุญแจมาด้วย กุญแจกุฏิ นะ การปฏิสันถานเนี่ยว่าไม่สำคัญนะ กุญแจมาด้วยมารับ จันคำจันก็หมดแถวเนี่ย เขาไปนอนใต้ศาลาหมดแล้วห้องน้ำเขาเดินไปไกลด้วย เราน่ะ เอากุญแจมาให้เอาพาไปเอารถไปไปกุฏิ นำรถไปเอากุญแจกุฏิมาให้ด้วย ปฏิสันถานเนี่ยว่าไม่มีอานิสงส์นะ เราอะไรแบบมาลองฟังคำทำบูชาไปพักด้วย ห้อง อานิสงส์แต่ว่าไม่มีนะการบำเพ็ญทาน การรักษาศีลการภาวนา นั่น ขึ้นต้นเลย ในตำราไหนบอกมีการให้ทานการรักษาศีลการภาวนา สามอย่างอันนี้ พระพุทธทรงอนุญาต ทรงให้บำเพ็ญทรงปฏิบัติ อย่างนั้นน้อมใจเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์ เชื่ออะไรเชื่อทรงอนุญาต เว้นท่านห้ามทำตามท่านอนุญาตนั่นละ จึงว่าเป็นผู้น้อมใจเชื่อ